ใครจะรู้ว่าตอนเบรกเราได้อะไรไปบ้าง กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
อืม
ใครมีคำถามอะไรอย่าลืมนะคะ
ค่ะ
ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สอง และ ห้าศูนย์แปดแปด ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้กลับมาที่พิลาทิส
ใช่ที่คุณหมอบอกพิลาทิสกับโยคะนะ
อ่า
ใช
คะว่ามันจะ
นะฮะ
่
ช่วยได้อย่างไร
เนื่องจากว่าอันนี้เป็นรายการที่ผู้หญิงดูเยอะกว่าผู้ชายนะ
ค่ะ
แน่นค่ะ
ฮะเพราะฉะนั้นเราควรจะพูดเกี่ยวกับเรื่องที่ผู้หญิงชอบทำ
ค่ะ
อ่าพิลาทิสตอนนี้กำลังฮิตนะ
โอ้
โยคะเนี่ยฮิตไปประมาณสักช่วง สองสาม ปีก่อน แต่ช่วงนี้เริ่มเบาลงอาจจะสังเกตว่าจะสามารถแล้วคนส่วนใหญ่ไปเล่นพิลาทิสเพราะอะไร
ซามาก
โดย nature ของคนไทยปัจจุบันเนี่ยนะฮะชอบอะไรที่เป็น equipment ชอบอะไรที่เป็นอุปกรณ์
อือฮึ อ่ามีอุปกรณ์
เอ
อ่ามี
เข้า
อ
อะไรที่มาช่วยคือโยคะเนี่ยบางทีไปถึงแล้วก็จะแบบไม่มีอะไรอ่ะถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่ได้
อ่าฮะ ค่ะ
แต่พิลาทิสเนี่ยเป็นอะไรที่บังคับเรา
ค่ะ
เพราะว่ามันมีอุปกรณ์ให้เราจับให้เรา
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่
ดึงให้เราทำ
แล้วมันเหมือนกับว่ามันจะได้ผลเร็วอ่ะคุณหมอมันจะได้ผลเร็วกว่า
ใช่คือความรู้สึกคือมันคือคนเราเนี่ยจะรู้สึกว่าถ้าเราทำแค่ตัวเราเองเนี่ยเรา
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีการต้านแรงไงเข้าใจไหม
อืมใช
เออใช่ใช
มัน่จะรู้สึกแบ่บโอ๊ยมันกว่าจะเหนื่อยอะนานเหลือ
มันจะได้อ๋อ
โอ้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 
เกินมันจะได้อะไรไหม
อืมอืมอืม
แต่พอพิลาทิสเนี่ยทำแป๊บเดียวเหงื่อแตกละ
ใช่ มันเหนื่อย
แล้ว
อืม
มาก
แล้วมันดีไหมคะแล้วมันจะส่งผลต่อกล้ามเนื้อหรืออะไรของเราไหม
โอ้
คือคอนเซปต์คือเงี้ยผมว่าโยคะเนี่ยคือ
คะ
pure stretching เอาจริงๆนะ คือ pure stretching คือยืดแบบเกือบจะทั้งหมดเลย
อ
ค่ะ
นะฮะแต่พิลาทิสเนี่ยกึ่งกึ่งคือมีทั้ง
ืม
strengthening บวกกับ stretching
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนจะชอบให้มันมีทั้งสองส่วนมากกว่า นี่ถามว่าข้อดีของข้อและข้อเสียของเขาก็คืออย่างนี้
อืม
ถ้าเรา pain อยู่ถ้าเราปวดนะ เราไปทำพิลาทิสเราจะปวดกว่าเดิม
มันจะเป็นเออใช่
ถูกไหมฮะ เพราะว่าเราต้องใช้กล้ามเนื้อด้วย
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราปวดอยู่เราไปเล่นโยคะ
โอ้
โอกาสที่จะปวดมันจะน้อยกว่า
อ่าจำไว้เลยจำไว้เลย
อ๋อเพราะเดี๋ยวก่อนนะเพราะอะไรล่ะคะคุณหมอ
ถูกไหมฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกไงฮะ pure stretching คือโยคะถูกไหมถ้าเราไปเล่นโยคะเนี่ยคือ
ค่ะมันเป็นการยืด
stretch อย่างเดียวยืดไปยืดยืดเอาเจ็บเท่าที่ทนได้
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หยุด แล้วก็ทำต่อแล้วก็หยุด
ค่ะ
แต่พิลาทิสเนี่ยถ้าไม่ออกแรงเลยอ่ะ
อ่า
มันจะเล่นพิลาทิสไม่ได้ เพราะพิลาทิสมันเป็นเกี่ยวข้องกับ
อืม
equipment
อ๋อ
ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีการใช้พลังของเรา
ก็คือออกแรง ค่ะ
ถูกต้อง จะเคยเห็นเครื่องที่มันเป็นเชือกดึง
ใช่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 
อืม
อ่าพวกเนี้ย พวกนี้มันจะมีการออกแรงของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราเจ็บอยู่เราออกแรงปุ๊บมันจะทรมานกว่าเดิม
แล้วสาวๆก็ต้องถามแหละมีคำถามเหมือนแพตตี้แน่ๆว่าพีลาทิสเนี่ยคุณหมอมันช่วยในเรื่องกล้ามเนื้อส่วนไหนแล้วมันลดน้ำหนักได้จริงหรือเปล่า
อืม อืม
อ่าพิลาทิสเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ คือผมพูดจริงๆนะ กีฬาทุกชนิดเนี่ยลดน้ำหนักได้หมดอะ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ยกเว้นสนุกเกอร์นะฮะ
อืม
<laughs> ค่ะ
เออคือส่วนใหญ่ที่มีการออกกำลังเนี่ยนะฮะ เราออกส่วนไหนเราได้ส่วนนั้นนะครับ
ค่ะ
ไม่มีกีฬาที่ออกปุ๊บแล้วได้ทุกส่วนไม่มี
อืม
ค่ะ
นะครับ ทีนี้พิลาทิสเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเล่น แต่ส่วนใหญ่เขาจะเล่นหลังกัน
ค่ะ
แล้วก็เล่นคอนะฮะสองที่หลักๆ คือจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีความยืดหยุ่นดีขึ้น และแข็งแรงมากขึ้นไปในทีเดียวกัน
อื
ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นถามว่า
ม
body จะบิวได้ดีขึ้นไหม ก็น่าจะดีขึ้นสำหรับคนที่ต้องการให้รูปหลังกระชับ
ค่ะ
แล้วก็
อ๋อ
ตรงช่วงคอช่วงท้องแขนลดลง
อ
พวกืนี้ก็น่าจะดี
ม
นะฮะ
อืม
มีพิลาทิสบางอย่างที่ช่วยลดเรื่องหน้าขาขาอ่อนอะไรพวกนี้
ค่ะ
อืม
นะครับเอ่อก็จะมีบ้างแต่ว่าน้อยส่วนใหญ่เขาจะเน้นเรื่องหลังกับเรื่องคอมากกว่า
ค่ะ
อ
อื
นะครับ
ืม
ม
ส่วนโยคะ
ค่ะ
เอ่อลดความอ้วนได้ไหมคือโยคะเอ่อมีคนไข้เคยบอกเหมือนกันว่าคุณหมอเนี่ยไปเล่นโยคะร้อนมาโหผอมเร็วมากเลยเ
อืม
<laughs>
อองั้นหนูไม่เล่นโยคะเย็นดีไหมเออเพราะว่าโยคะร้อนจะดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
โยคะร้อนก็เหมือนเราไปนั่งซาวน่า
อ
ใช่ เอา
นะฮะ
า
น้ำออกไป
เอาน้ำออกไป
ค่ะ
แล้วที่สำคัญประเด็นเคยเคยเหนื่อยๆแล้วแบบเหงื่อออกเยอะๆแฮกๆเลยไหมฮะ
อือ
ค่ะ
กินเยอะกว่าเดิม
ฮึๆ
จริง
อืม
นี่เป็นธรรมชาติ
เพราะเหมือนกับว่ามันระบบเผาผลาญใช่มัน burn ค่ะ
อ่าเพราะมัน burn เงี้ยพอ burn ปุ๊บเราจะกินเยอะกว่าเดิมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยกินมันชนะออกกำลังกายเสมออยู่แล้ว
ค่ะ อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่านะคือถ้าหนึ่งนะคำถามนะเอ่อลดส่วนไหนส่วน
อืม
อืม
ค่ะ
ใหญ่หลังกับคอ
อืม
ถามว่าเอ่อช่วยเรื่องลดน้ำหนักได้ไหมนะฮะผมว่าลดน้ำหนักมันเป็นเรื่องของทั้งหมด
ค่ะ
ทั้งร่างกายเพราะฉะนั้นจริงๆผมว่าก็คงไม่ได้ต่างกับกีฬาชนิดอื่น
อ
ค่ะ
อืม
ืม
อ่ะทีนี้มาที่ เอส เอ็ม เอส นะคะ เมื่อกี้เขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะ บอกว่าใส่รองเท้าส้นสูงมานานแล้วก็อยู่ดีๆ ปวดตรงเอ็นร้อยหวายร้าวลงมา
อืม
อ่าคือเอ็นร้อยหวายอักเสบเนี่ยนะฮะเป็นโรคที่สัมพันธ์กับสาวสมัยใหม่นี่มาก <laughs> เพราะว่าเห็นสาวสมัยใหม่สองคนนี้นะฮะคือส้นสูงนี่คือใส่ปุ๊บผมเตี้ยเลยทันทีฮะนะฮะ
ค่ะ ใส่ส้นสูง
ค่ะ ใช่
<chuckles> คือมันจะได้ดูเพรียว
คือ
ดูขายาวค่ะ
ใช่คือจะสังเกตว่าสาวปัจจุบันใส่รองเท้าส้นสูงค่อนข้างเยอะถามว่าเกี่ยวไหมเกี่ยวแน่นอนเพราะว่า
ค่ะ อืม
แรงที่ลงมาเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาจะต้องแบ่งกันข้างหน้ากับข้างหลังอย่างละห้าสิบ
ค่ะ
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 เปอร์เซ็นต์นะฮะทีนี้ปรากฏว่า
ค่ะ
<laughs> ซูมเลยปรากฏว่าเอ่อพอลักษณะอย่างในรูปเนี่ยนะฮะ
<laughs>
ค่ะ
ก็คือว่าแรงเขาก็จะ
มีหนามอีกต่างหาก
ใช่แรงเขาก็จะไปลงด้านหน้าทีนี้
ค่ะ
เออ
ถามว่าแรงที่ลงด้านหน้าด้านอะไรที่ต้องเป็นตัวประคองก็คือเอ็นร้อยหวายเห็นไหมฮะ
โอ้ my god
อ๋อช่วง ช่วงตาตุ่มนะ ด้านหลังตาตุ่มเนี่ยค่ะ
ใช่เพราะว่าเอ่อตัวจะล้มอยู่แล้วฮะ
ค่ะค่ะ
มันจะต้องมีรากฐานที่มาดึงเอาไว้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเอ็นร้อยหวายจะต้องอักเสบแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งนะสองคือจะดูที่ส้นเท้านะฮะเห็นว่าตรงด้านหลังของส้นน่ะจะกดที่บริเวณเอ็นร้อยหวายพอดีเลยตรงที่
อะฮะ อ
วายโอ้จริงด้วยอ่ะ
นิ้วเลยนะฮะ
ืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นพอเวลาเราเดินเนี่ยมันเราเดินเนี่ยเราจะไม่ได้เดินในมุมที่เราเห็นตอนนี้
ใช่ค่ะ
อืม
เราจะต้องแอนขึ้นมาอีก
อา ใช่ๆ
ใช่
ๆ
ถูกไหมฮะพอแอนขึ้นมาอีกปุ๊บมันก็กดเอ็นร้อยหวายมันก็จะเจ็บอยู่ดี
อ๋อเออเนี่ยมันมันกระตุกตรงเนี้ยมันทำงานตรงนี้เลย
ใช่เพราะฉะนั้นด้วยกลไกคือด้วย mechanic ของมันเนี่ยด้วยกลไกเนี่ยและด้วยสรีระเนี่ย
อืม
ทำเสริมให้เจ็บเอ็นร้อยหวายอยู่แล้วนะฮะแล้วยิ่งถ้าเราใช้เขาเยอะๆเดิน
อืม
ค่ะ
เยอะๆอย่างสองคนนี้ไม่เป็นหรอก
เพราะนั่ง
เพราะว่าใช้แค่อะไร
นะเพราะว่าใช้น้อย
ทำ ใช้แค่ทำงาน
ส่วนใหญ่ใส่สวยๆ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าคนที่แบบยืนตลอดเวลาเป็นอย่างเอ่อผู้ผู้แทนขายอะไรบางอย่างอย่างเงี้ย
อะฮะใน ในอยู่ในห้างสรรพสินค้า
อยู่ในห้างสรรพสินค้าพวกเนี้ยอันนี้เจ็บเยอะมาก
แล้วมันจะส่งผลไปถึงหลังด้วย อ ก็ได้ด้วยใช่ไหม?
อ่าใช่คือพวกนี้เนี่ยอะไรก็ตามที่เอ่อ ใช้ผิดประเภทนะฮะอันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ในใน technical term ของเราเนี่ยเราถือว่าใช้ผิดประเภท
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะรองเท้าชนิดนี้ไม่ใช่รองเท้าที่ดีไม่อยากมองหน้าสองคนเลยนะรองเท้าชนิดนี้เป็นรองเท้าที่ไม่เหมาะสมในการใส่ในชีวิตประจำวันเลย
<laughs>
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยจะทำให้หลังเสียคอเสียและก็ข้อเท้าเสียนะครับ
อืม อันนี้ก็ต้องโทษคุณผู้ชายนะคะ ก็คุณผู้ชายอย่าชอบสิคะแบบว่าเวลาเห็น่ใครใส่
ใช ชอบ
ส้นเข็มขายาวๆสวยๆ
ส้นสูง
อ่าใช่
เนี่ยค่ะ
มี
สั้นๆมานี่มองจังเลย
เอออุ๊ยตายแล้วคุณหมอ
คุณหมอ แล้วมันจะส่งผลถึงข้อเข่าไหมคะ
ใช่ ต้องถามถึงข้อเข่าหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เขา
ว่า เออตอนนี้ช่วงช่วงนี้พี่ขวัญเริ่มจะมีแบบว่าก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วนะ
เออ
แล้วก็คุณแม่เนี่ยค่ะ จะเริ่มแบบว่าปวดเข่าอะไรเนี่ยต้องใช้ไม้เท้า
วาย
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องข้อเข่าเสื่อมก่อนไปถึง
แล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
เรื่องนั้นเราสรุปเรื่อง
ออฟฟิศซินโดรม
ออฟฟิศซินโดรมก่อน
อ่ะ
ค่ะ
ออฟฟิศซินโดรมโดยสรุปนะฮะก็คือเป็นโรคปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังโดยทั่วไปเป็นเกินสี่สัปดาห์เกิด
ค่ะ
ค่ะ
จากผังผืดที่มาจับอยู่ที่บริเวณกล้ามเนื้อนะฮะ
ค่ะ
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 วิธีการรักษาโดยทั่วไปที่เรา recommend กันอยู่ก็คือว่ากินยานวด
อืม
ฉีดยาทั้งหมดนี่รักษาตามอาการ
อือหือ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ key ของการรักษาหรือกุญแจสำคัญของการรักษาคือการยืดนะฮะทำให้ได้เยอะที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ทำแล้วปวดไม่เป็นไรทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวหายปวดเอง
ให้คุณหมอทวนท่าอีกทีนึงได้ไหมคะ
นี่ไงน้องทวนให้
อ่าท่า
อ่าอ่าน้องน้อง
แล้ว
ยืดนะฮะก็คือ
ค่ะ ต้อง
เอามือจับด้านข้างนะฮะจะยืดด้านไหนจะยืดด้านไหนนะฮะให้เอียงไปด้านตรงกันข้าม
ค่ะ ค่ะ
นะครับและแล้วก็ทำค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบสิบวินาที
หนึ่งถึงสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า
เลิศ
นะครับทำสลับไปสลับมาทำสักร้อยครั้งหรือถ้าทำงานออฟฟิศก็ทำทำอยู่สักชั่วโมงหนึ่งเราก็ทำสักสิบครั้ง
สิบ
เล
นะฮะ
อืม
ิศ
อาการจะดีขึ้นแน่นอน
แต่คุณหมอบอกว่าถึงใครยังไม่ปวดก็ทำได้
ค่ะ ทำได้
อ่าใครยัง
ยืดไปได้
ค่ะ
ไม่ปวดก็ทำได้ฮะ stretching เนี่ยเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะฮะ
เรื่อยๆ ค่ะ ตื่นเช้ามาเนาะ
ใช่
สเตรสเลย
ใช่
ใช่
โอ๊ยตายแล้วทำไมเวลาเราเหลือน้อยจังเลยอ่ะแต่แน่
เฮ้ยยังไม่พูดเรื่องข้อเข่าเลยอ่ะ
นี่ไงจะพูดแล้วนี่คืออะไรอะ
อืม
ทีนี้เรื่องข้อเข่าเสื่อม
งงอ่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะ
อัดแน่นค่ะคุณผู้ชมบอกแล้วค่ะ
<laughs> เนื่องจาก เนื่องจากเวลามีน้อยเล็กน้อยก็
ค่ะ ค่ะ
คืออย่างนี้ฮะข้อเข่าเสื่อมเนี่ยโดยทั่วไปก็จะเกิดกับคนที่อายุเกินห้าสิบปีเพราะฉะนั้นพี่ขวัญรอดนะฮะ
อ๋อ
น้องแพตตี้ก็รอด
เหรอ
ว้า
นะฮะ
คะเหรอคะ
ดีใจ
อ่ะในกลุ่มอายุประมาณเนี้ยหรือผู้หญิง
ไม่มีสิทธิ์เป็นเลยเหรอคะคุณหมออ๋อ
ยากยาก ในกลุ่มสาวออฟฟิศเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าข้อสะบ้าอักเสบ
ข้อ
นะ
อืมคือไม่ใช่
สะบ้า
ข้อสะบ้าอักเสบคือ
ข้อเข่า
ลูกข้างๆเหรอ
เอ่อบริเวณด้านหน้าด้านหน้าเราจะมีสะบ้าลูกสะบ้าเนี่ยนะฮะ
จักรจีขาว
อ่าจักรจีเลยอ่า
นี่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 
ในรูปเนี่ยนะฮะจะไม่มีสะบ้านะฮะ
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้น
<laughs>
ในรูปจะไม่มีสะบ้านะฮะปกติแล้วเราจะมีลูกสะบ้าอยู่ด้านหน้าตรงนี้
ค่ะ อ่าดูของจริงดูดูดูตรงนี้ก็ได้ค่ะ
อันนี้ดีกว่าเพราะว่าอันนั้นไม่มีสะบ้า
ที่คุณหมอเอามา
อ่าอันนี้คือโมเดลนะฮะ
ค่ะ คุณหมอเอาโมเดลมาเองเลย
ค่ะ
อันนี้อันนี้คือมันจะมีลูกสะบ้าอยู่ด้านหน้าเป็นลูกหนึ่งตรง
นะคะนี่ ค่ะ
อ๋อ
นี้ พอเวลาลูกสะบ้าเนี่ยเขาจะถูไปถูมาถูไปถูมานะครับอ่าทีนี้พอถูไปถูมาปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ผิวข้อสะบ้าตรงด้านในเนี่ยเขาบวม
อันนี้คุณหมอหมายถึงว่าสาวๆที่เป็นไม่ใช่ข้อเข่าเสื่อมค่ะ
สาวๆอายุน้อยๆอายุน้อยๆไม่ใช่อันนี้ข้อเข่าที่เปลี่ยนแล้วอันนี้
ค่ะ อืม
เอาโมเดลมาผิดนะฮะขอขอประทานอภัย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าข้อสะบ้าเนี่ยที่ขยับไปขยับมาของคนอายุน้อยๆเพราะอะไรเดินขึ้นลงบันได
ค่ะ
โอ
อืม
ลุกลุก้นั่งนั่งสาวออฟฟิศทำอะไรบ้าง ลุกลุกนั่งนั่งใส่ส้นสูงงอเข่านั่งยองยองหยิบของเดินขึ้นลงบันไดทำอยู่แค่นี้แหละฮะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยข้อสะบ้าก็จะถูไปถูมาเลยทำให้
อืม ค่ะ
อืม
เกิดอาการบวมใต้ข้อสะบ้า
อืม
พวกนี้ก็จริงๆการรักษาง่ายๆฮะโดยทั่วไปก็เรสพักเดี๋ยวหายเอง
อืม อืม อ
นะฮะ
อืมื
ม
กินยาแก้อักเสบรักษาตามอาการ
อืม
นะครับแล้วก็การออกกำลังกายที่ช่วยเรื่องนี้นะฮะดีที่สุดก็คือให้ปั่นจักรยาน
อืม ค่ะ อ๋อเออใช่มันใช้ตรงนี
อืม
นะ
ปั่นจักรยานกับที่อยู่กับที่ก็ได้ใช่
้
ใช่การปั่นจักรยานจะทำให้กล้ามเนื้อหน้าขาตรงที่มีส่วนต่อกับลูกสะบ้าเนี่ยเขาแข็งแรงขึ้น
ไหม ค่ะ
เมื่อแข็งแรงขึ้นปุ๊บเนี่ยนะฮะ ข้อไอตัวข้อสะบ้าเนี่ยจะรับโหลดน้อยลงจะรับแรงน้อยลงเพราะฉะนั้นอาการปวดก็จะลดลง
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ
อ้าวแล้วทีนี้ข้อเข่าเสื่อมนะคะเอาใจผู้สูงอายุหน่อยนะคะ
อ่าทีนี้เอาใจ
ว่า
สาวอายุ
สาวสูงวัยหน่อย
สูงวัยนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
อายุเกินห้าสิบปีนะฮะถ้าเกิดว่ามีอาการปวดเจ็บเป็นไปในหายนะฮะแล้วก็เเหมือนมีเสียงในข้อเข่า
ค่ะ ค่ะ โอ้
อาการส่วนใหญ่เขาจะเรียก gelling phenomenon คือเป็นตอนเช้าตื่นขึ้นมาแล้วโอ้เข่าติดเหลือเกินนะเข่าติดขยับไปขยับมาสักพักลงเดินสักแป๊บหนึ่งเอ๊ะดีขึ้นนะฮะแล้วพอในช่วงระหว่างวันก็จะไม่ค่อยปวดมาปวดอีกทีก่อนนอน
อ่า อืม อืม
แล้วตื่นขึ้นมาก็จะเข่าติดอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ย
นี่คืออาการเลยอาการของข้อเข่าเสื่อมเลย
ปวด อาการหลักคืออายุเกินห้าสิบปี
ค่ะ
ข้อเข่าติดตอนเช้า
ตอน
อืม
มีเสียงในข้อเข่า
เช้า
ค่ะ
ค่ะ
เดินแล้วเจ็บตลอด
อ๋อ
โอ้ย
นะหรือเจ็บเป็นช่วงๆก็ได้
อ๋อ
นะฮะทีนี้โดยทั่วไปข้อเข่าเสื่อมเรารักษายังไง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะข้อเข่าเสื่อมเป็นโรคที่ ไม่หาย
อืม
บอกเลยไม่มีทางหาย
คือมัน มันเป็นไปตามวัย
อ่าคนไข้จะบอกข้อเข่าเสื่อมของดิฉันเนี่ยจะหายได้ไหมเดี๋ยวฉันจะกินยาอะไรแล้วหายดี
เออ เออเออเออค่ะค่ะเพราะว่า
มันเสื่อมไปแล้วปะคะ
ใช่มันเสื่อมไปแล้วฮะ
มันเกิดจากอะไรคุณหมอข้อเข่าเสื่อมเนี่ย
ข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันเกิดจากการใช้งานคิดง่ายๆฮะเทียบกับรถยนต์
ค่ะ
ล้อรถยนต์ที่สึกแล้วเนี่ย จะทำยังไงให้กลับมา เหมือนเดิม
ต้องซื้อ
ต้องซื้อใหม่
เปลี่ยนล้ออืม
ต้องเปลี่ยนล้อเปลี่ยนได้ไหมไม่ได้
อืม ไม่ได้
ใช่ไหมฮะ
อืม
อืม
ปัจจุบันเราเปลี่ยนแล้วมันก็ยังไม่เหมือนเดิมถูกไหม
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นข้อใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม
ใช
ค่ะ
ใช่ไหม่ฮะตัดขาทิ้งเอาขาคนอื่นมาใส่ก็ทำไม่ได้
โอ้
ทำไม่ได
ค่ะค่ะ
้
เกิดใหม่ก็ทำไม่ได้อีกเหมือนกันเพราะฉะนั้น
<laughs> ค่ะคุณหมอ
ตราบใดก็ตามที่เรายังต้องอยู่ในชาตินี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs>
และอยากจะอยู่กับมันเรา
ค่ะ
ค่ะ
ต้องยอมรับความจริง
อ๋อ
อืม
ว่าข้อเข่าเราเสื่อมไปแล้ว
อ้าว
<laughs>
แล้วอย่างนี้จะทำไงล่ะคุณ
อ่า
ก็ต้องป้องกันตั้งแต่วันนี้
หมอ อ๋อ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันตั้งแต่วันนี้
เออ
แล้วป้องกันยังไงคะ
อย่าให้เสื่อมวิธีป้องกันก็เหมือนเดิมฮะเราพยายามออกกำลังกายกล้ามเนื้อเข่าให้แข็งแรง
ค่ะ
อาจจะมีการปั่น
ยิ่งกล้ามเนื้อเข่าเราแข็งแรงอาจักรยานอากาศ
จักรยานอากาศได้ไหม
อ๋อง่าย
จริงๆคนที่อายุเพิ่มขึ้นแล้วเป็นสูงอายุแล้วเนี่ยนะฮะก็ทำปั่นจักรยานอากาศได้
ๆอ๋อ
นะเพราะบางคนบอกโอ้ปั่นจักรยานปั่นไม่เป็น
ค่ะ
ปั่นอยู่กับที่ก็เปลือง
อ่า
ไม่มีคอนโด
อ่าอ่า
จะได้ลงมาปั่นในฟิตเนสได้ไม่มี
ค่ะ
ค่ะ
ปั่นจักรยานอากาศไปเลย
ใช
ค่ะ
นะฮะ
่
อืมเพราะว่ายน้ำก็ ทรงไม่ดีละก็ไม่อยากว่ายใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปั่นจักรยานอากาศดีที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วิ่ง
ค่ะโอ้วิ่งได้ไหม
เดินเยอะๆเดินขึ้นลงบันไดบางคนมาถึงบอกเดินขึ้นลงบันไดทุกวันเลยทำไมยังปวดอยู่อ้าวก็เดินขึ้นลงบันไดก็เหมือนขับรถที่ยางล้อกำลังจะแตกไม่แตกแหล่เนี่ย
อ๋อ
เออ
ขึ้นเขาลงเขาทุกวันเลย
ไปบดมัน
อ่าก็ยิ่งหนักกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามหลีกเลี่ยงการใช้งานเขาแต่ทำให้ส่วนอื่นแข็งแรงเช่นเสริมใยเหล็ก
ค่ะ อืม
อ่าเสริมใยเหล็กล้อก็คืออะไรคือทำให้กล้ามเนื้อเข่าเราแข็งแรงขึ้นอืม
การวิ่ง
การวิ่งก็ไม่แนะนำเพราะการวิ่งจะมีการกระแทกตลอดเวลา
ก็ได้
กระเทือน
อ๋อผู้สูงอายุเขาถึงไม่ให้วิ่ง
อ่าก็จึงไม่แนะนำให้วิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เดินก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นปั่นจักรยานอากาศหรือปั่นจักรยานจริงๆดีที่สุด
อืม
ดีที่สุดสำหรับข้อเข่าเสื่อมนะคะเป็นการป้องกัน
ใช่แล้วที่สำคัญนะฮะการที่เรามี motion คือมีการขยับของข้อเข่าตลอดเวลาเนี่ยจะทำให้เกิดการเสริมน้ำข้อเข่ามีการสร้างขึ้นมาเองตามธรรมชาติ
อันนี้คือน้ำในข้อเข่าไม่มี
น้ำในข้อเข่าก็จะสร้างขึ้นมาเองเลยอ่ามันน้อยลงเพราะฉะนั้นเขาจะสร้างขึ้นมาใหม่
อ๋อ อืม ค่ะ
นะฮะทีนี้การออกกำลังกายเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการป้องกันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปแล้วถามเป็นไปแล้วเราทำไงดีสมมติฉันเป็นไปแล้ววันนี้เจ็บปวดมากเลย
ค่ะ อืม อ่าฮะ ค่ะ
ก็เป็น step นะกินยาก่อนรักษาตามอาการ
ค่ะ
อืม
ในระหว่างที่กินยาก็ไม่ใช่ไปใช้ตามปกติบางคนเดินเหมือนเดิมเลยแล้วก็กินยาร่วมด้วยพวกนี้ก็ไม่หายหรอกฮะมันก็จะเจ็บอยู่อย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
แล้วจนจะต้องอาจจะต้องใช้วิธีการรักษา step ต่อไปเช่น
อืม
จากกินยาใช่ไหมฮะถ้าไม่ดีขึ้นก็อาจจะต้องฉีดยา
ค่ะ ค่ะ
ฉีดยา
อ่าฉีดยาก็ฉีดยารักษาตามอาการฮะแก้อักเสบสเตียรอยด์อะไรไป
ค่ะ ค่ะ
สมมติฉีดแล้วไม่ดีขึ้นอีกนะ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องนำไปสู่การกินยาบางกลุ่มเช่นยาเสริมน้ำข้อเข่าเออยากลุ่มนี้นี่
เออ
จะมีเรื่องเล่าให้ฟังอย่างหนึ่ง
ค่ะค่ะ
ตอนนี้เนี่ยผมรีวิวมาแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ยาเสริมน้ำข้อเข่าเอ่อมีอยู่ยี่ห้อเดียวนะไปหานะฮะขึ้นต้นด้วยตัว วี
ค่ะ
นะฮะยี่ห้อเดียวที่ตอนนี้ทางการแพทย์เรายอมรับว่าได้ผลจริงนอกนั้นยังไม่มีการศึกษาเปรียบเทียบเลย
มียาเสริมน้ำข้อเข่าด้วย
คุณ คุณหมอมีมีคุณหมอที่คุณหมอพูดนี่คือยากินหรือว่ายาทาคะ
อืม ยากินนะ
แล้ว
กิน
ยากิน
ยาทาล่ะคุณหมอเนี่ยไปไปสิงคโปร์ไปอะไรเงี้ยคุณคุณคุณแม่เนี่ยซื้อยามาเลยนะเสริมน้ำข้อเข่าทามันได้ผลไหมคะ
ยาทายัง อ่ะคืออย่างนี้ฮะยาเสริมน้ำข้อเข่าทาตอนนี้จากงานวิจัยที่ผมรีวิวมาผมเป็นนักวิจัยนะจากงานวิจัยที่รีวิวมาเนี่ยยังไม่พบว่ามีอันไหนที่ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด
อ๋อ
ในทางการแพทย์เราเรียกว่าดีกว่าอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือเช่นอย่างสมมติว่าวันนี้เราปวด
ค่ะ
ห้าอย่างเงี้ย
อืม
ใช้ไปอีกสองเดือนข้างหน้าจะต้องเหลือปวดสี่
อืม
ค่ะ
ปรากฏว่าพวกนี้เนี่ยใช้กับไม่ใช้สมมติว่าเราทาแป้งเด็กแคร์ธรรมดาอุ้ยขอโทษแป้งเด็ก
ค่ะ โอเค
อ๋อ
ธรรมดา
ตุ๊ดตุ๊ด
ขออภัย
ตัดเสียงตัดไม่ทันแล้ว
แป้งเด็กธรรมดา
ค่ะค่ะ
ค่ะ
กับทายาตัวเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะเหมือนกันเลยเดือนนี้ห้าเดือนหน้า สี่จุดห้า
ค่ะ
ทาแป้งธรรมดายี่ห้อหนึ่ง
อืม
สี่จุดห้าเหมือนเดิม
ก็เท่ากัน อ๋
อืม
เพราะฉะนั้นอาจจะไม่มีความแตกต่างก็ได้เพราะฉะนั้น่ตรงนี้เนี่ยคืออยากจะบอกว่าถ้าจะเลือกทานยาเสริมน้ำข้อเข่าให้ไป
อ ใช
ค่ะ
โรงพยาบาลไปหาหมอเลย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ให้เขาแนะนำตัวที่ดีที่สุดในปัจจุบันเพราะมันมีอยู่ตัวเดียวนะฮะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้บอกบุญนิดนึงนะฮะขณะนี้ผมทำงานวิจัยอยู่ที่โรงพยาบาลเอ่ยชื่อได้นะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
โรงพยาบาลรัฐบาล
ค่ะ
โรงพยาบาลรามาธิบดีนะฮะตอนนี้ผมมีโครงการ
ค่ะ
ให้รับประทานยาเสริมน้ำข้อเข่าฟรี
อ๋อ
นะฮะรับ
เฮ้ย
เรื่อง
ยาฟรีตลอดเวลาช่วงเวลาหกเดือน
ค่ะ
ตอนนี้เหลือจำนวนคนไข้ที่ยังมารับฟรีได้อีกประมาณเจ็ดสิบท่านนะโครงการนี้หนึ่งร้อยสี่สิบแปดคนเท่านั้น
ใครนะคะ
ค่ะ
ลด
ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
ใช่งบประมาณงานวิจัยนี้ข้าพเจ้าจ่ายเองหนึ่งล้านสองแส้นบาท
โอ
โอ้ย
จัด
มิน่าเราถึงได้เกิด
เต็มไปเรียบร้อย
อนุโมทนาบุญค่ะ
มาหล่อขนาดนี้
<laughs> จัดเต็มไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ถ้าคนไหนสงต้องการนะฮะก็
ค่ะ ประชาสัมพันธ์เลยค่ะ
มาเจอผมที่โรงพยาบาลที่ผมอยู่นะฮะ search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะจะเจอโรงพยาบาลผมอยู่มาสิบสองโรง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะไปเจอกันที่ไหนก่อนก็ได้
สิบสอง ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวผมจะเขียนใบส่งตัวไป
ค่ะ
ค่ะ
นะครับให้ที่โรงพยาบาลรามาแล้วก็ไปรับยาเสริมน้ำข้อเข่าฟรีได้เป็นเวลาหกเดือน
ค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเราช่วยประชาสัมพันธ์ต่อในรายการได้ด้วยนะคะ
อืม เนาะเนาะ
นะฮะหก
ได้เลย
แต่
เดือน
หมอมีสัญญาว่าจะมาหาเราอีกใช่ไหมคะ
ได้มาแน่นอนครับ
เวลาใกล้หมดแล้ว ช่วงสุดท้ายแล้วคุณหมอฝากทิ้งท้ายอะไรให้คุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะคะ
นะฮะสรุปนะฮะเอ่อไม่มีอะไรในโลกนะฮะจะดีไปกว่าการดูแลตัวเองนะฮะ
ค่ะ
พึ่งตัวเอง
อ่าถ้าเราอยากเป็นหนุ่ม สองพัน ปีอยากเป็นสาว สองพัน ปี
ค่ะ
ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอทุกวันเป็นเวลาอย่างน้อย
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะฮะ
อืม
เราจะไม่แก่เราจะหนุ่มตลอดเวลาและเราจะสาวตลอดเวลา
นี่ โอ้วิธีง่ายๆเนาะไม่ต้องลงทุนอะไรเลย
นะฮะ อันนี้เป็นวิธีถูกต้องไม่ต้องลงทุนเราแค่ทำนะฮะแล้วก็จงพึ่งตัวเองให้มากที่สุดนะครับทางการแพทย์ยิ่งเราพึ่งคนอื่นมากเท่าไหร่เรายิ่งต้องพึ่งเขามากเท่านั้น
ค่ะ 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 โอ้โหคุณหมอ
ลดค่ะ
นะฮะ
วันนี้ต้องขอขอขอบพระคุณคุณหมอจตุพลคงถาวรสกุลมากนะคะขอบพระคุณ
ขอบพระคุณค่ะหรือคุณ
ครับสวัสดี
มากค่ะ
หมอหมีของเรานะคะ
ครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
และเดี๋ยวจะเจอคุณหมอได้อีกเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะบอก พรุ่งนี้เจอกับเราได้นะคะ รายการสุดสวยเช่นเคย วันนี้ไปละค่ะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ะ อุ๊ยมันลด